เป็นไงโดรนตกแล้วค่ะ
โดรนตก
โดรนตกค่ะ
ไม่ใช่คือโดรนตก
มายัง มายัง แม่ถือหนึ่ง ถือหนึ่ง <laughs> วิ่งไปเอาโดรนกันนั่น เอาแบตออก โดรนตกแล้วมึง ไม่หักไม่อะไรใช่ไหม เอาแบตออก เป็นไงล่ะ แล้วรกขนาดนี้ก็ยังกล้าบิน ดูน้อง น้องไปน้องวิ่งมาปุ๊บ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 โอ้โห
ลุ้นค่ะ
เปียกหมดเลยอ่ะ
ขา
ใบมันไม่แตกใช่ไหม
ใช่เพราะมันเกาะกับกิ่งไม้ส่วนมากจะไม่เป็นไร
อืม ใบมันไม่แตกแล้วไอเนี้ยมันไม่หักไงถ้ามันหักกับตายห่า
อ่ะกันไว้กันให้น้ำ ออก